สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยทั้ง3ลิงก์นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับมีรายงานออกมาจากสกายสปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังนะฮะ มีการรายงานกันออกมาว่าตอนนี้ได้มีการจับกลุ่มแฟนบอลนะครับที่เป็นทีมเยือนนะ ก็เป็นเกมระหว่าง Manchester United พบกับเวสต์แฮมนั่นแหละตอนนี้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยจัดการแล้วนะครับเกี่ยวกับกลุ่มแฟนบอล4รายนะ มีการก่อเหตุความวุ่นวายครับ ซึ่งคนแรกเนี่ยนะครับเป็นชายวัย33ปีครับ ทำร้ายเจ้าที่กู้ภัยฉุกเฉินนะฮะแล้วก็รายที่2เนี่ยเป็นชายวัย21ปีเท่านั้นครับ ถูกจับกุมในข้อหามึนเมานะครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายแถมยังมีโคเคนในครอบครองอีกด้วยนะครับนะ แล้วก็ยังมีอีก2คนชายวัย22ปีแล้วก็23ปีนะครับ ถูกจับในข้อหาก่อความวุ่นวายนะครับแล้วก็ทำลายข้าวของนะฮะ ก็นี่คือการรายงานออกมาจากสกายสปอร์ตนะครับที่ ในเกมจบแล้วแต่ว่านอกเกมไม่จบครับสำหรับแฟนบอลนะครับก็โวยวายกันไปตามระเบียบแล้วก็โดนลงโทษกันไปตามระเบียบตามนั้นนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของมาคาร์แรชฟอร์ดนะครับ จากประตูที่มาคาร์แรชฟอร์ดทำได้ในนาทีที่ 90+3 เนี่ย ส่งผลให้แรชฟอร์ดขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่ทำประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มากที่สุด โดยทำไปแล้วทั้งหมด 4 ครั้งครับ โดย 3 ครั้งก่อนหน้านี้ยิงในนาทีที่ 90+2 2 ครั้งครับ ในเกมพบกับบอร์นมัธแล้วก็ในเกมพบกับฮัลซิตี้และ 90+3 อีก 1 ครั้งในเกมพบกับวูลแฮมตันนะ ส่วนเรื่องราวของจอห์นแม็กกินกันหน่อยนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของแอสตันวิลล่านะครับซึ่งล่าสุดสตีเฟนเจอราร์ดเนี่ยนายใหญ่ของวิลล่าออกมายืนยันครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่คิดที่จะปล่อยตัวกองกลางอย่างจอห์นแม็กกินท่ามกลางกระแสข่าวที่ Manchester United เนี่ยกำลังสนใจคว้ากองกลางรายนี้อยู่นะครับ เจอราร์ดเนี่ยตอบชัดนะครับว่าเราไม่ใช่สโมสรที่จะต้องการขายนักเตะพวกเราเนี่ยมีเจตนาที่จะเก็บจอห์นแม็กกินเอาไว้ใช้งานเองต่อไปนะครับนะนี่คือสิ่งที่ชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ เรื่องของการปล่อยตัวเนี่ยนะฮะคือมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วสำหรับจอห์นแม็กกินนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวหลักด้วยนะครับแล้วก็เจอราร์ดมาเนี่ยก็รั้งแบบเต็มตัวแน่นอนครับ ทีนี้เรามาตัดเกรดในเรื่องของการทำทีมกันหน่อยนะครับของทางราล์ฟ รังนิกจากเกมที่ผ่านมาที่เราเอาชนะเวสต์แฮมได้นะครับ แล้วก็ภาพรวมของนักเตะ ที่เรามาตัดเกรดกันนะครับในระดับที่แย่กลางหรือว่าดีมากนะครับนะ ซึ่งสำหรับเรื่องแรกเนี่ยนะครับเราก็จะพูดถึงในเรื่องของการโจมตีหรือว่าการเล่นเกมบุกแล้วกันนะครับ ราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็หลังๆเนี่ยชัดเจนนะครับว่าน่าจะมีการปรับมาใช้ 4-3 แบบถาวรแล้วในช่วงหลังมานี้ครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการฝืนใช้ 4-2-2-2 มาบ่อยครั้งแล้วก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เริ่มไม่ work ในช่วงหลังนะครับก็เลยมีการปรับเปลี่ยน ให้เข้ากับระบบตัวเลือกของแมนยูที่มีอยู่แล้วก็กลับมาใช้ในรูปแบบแบบเดิมนะครับ ซึ่งเกมบุกของแมนยูในเกมพบกับเวสต์แฮมเนี่ยนะครับก็พยายามสร้างเกมพยายามเล่นเกมรุกแบบเรื่อยๆไม่ได้แบบตะบี้ตะบันเข้าไปบ้าเลือดเข้าไปอย่างที่คอกันไปนะครับ ในระหว่างแบ็คทั้งสองข้างที่เราก็ทราบดีว่าราล์ฟ รังนิกชอบแบ็คที่เล่นเกมบุกนะครับก็พยายามบุกขึ้นไปถ้าเราได้ดู heat map จากเว็บ ของเมืองนอกหรือว่าเว็บในไทยเนี่ยนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าทั้งอเล็กเตเลสที่เป็นแบ็คซ้ายแล้วก็เดียโกดาโลที่เป็นแบ็คขวาเนี่ยมีการเติมเกมขึ้นไปแบบบ่อยครั้งนะครับซึ่งโอเคละถ้าเราดูจากสถิติเนี่ยนะครับมันก็ดูที่จะโอเคเลยนะทั้งโอกาสการยิงนะครับการผ่านบอลการครองเกมนะครับเกมบุกเนี่ยมันดูที่จะ perfect มากๆถ้าดูจากสถิตินะครับเรามีโอกาสมากมายในการยิงประตูนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูรูปแบบการเล่นจริงๆนะครับได้ดูถ่ายทอดสดจริงๆเนี่ยเรามีปัญหาพอสมควรในเรื่องของการเล่นเกมบุกนะครับซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยเกมนัดดังกล่าวเนี่ยนะฮะมีการรับแน่นมากๆนะครับซึ่งสิ่งที่เราได้เห็นกันก็คือการเข้าทำพื้นที่สุดท้ายที่ยังขาดจินตนาการอยู่นะครับ ความคิดสร้างสรรค์ในการเข้าทำยังไม่มากพอนะครับแล้วก็พื้นที่สุดท้ายยังไม่ดียังดูทื่อไปหน่อยนะครับ แมนยูพยายามยิงไกลแล้วก็พยายามจ่ายบอลสวยๆงามๆเข้าพื้นที่สุดท้ายพยายามจ่ายลูกยากกล้าได้กล้าเสียแต่ว่ามันก็ดูแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถทำลายแนวรับของเวสต์แฮมได้นะครับ ซึ่งโอเคเกมนี้ชนะได้แต่ว่าเกมบุกของแมนยูก็ต้องไปปรับปรุงกันต่อไปนะครับภาพรวมเนี่ยนะครับเกมบุกในเกมวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมผมให้ในระดับกลางๆแล้วกันนะครับในค่อนข้างที่ลงไปในทิศทางที่ถ้าเกิดตัดเป็น5เนี่ยก็อยู่ประมาณ4ประมาณ5ประมาณนั้นครับ3 4 5นะฮะคือก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ต้องปรับปรุงกันต่อไปนะครับถึงแม้ว่าทางด้านสถิติจะดีแต่ว่า เรื่องของการดูรูปแบบการเล่นที่เราได้เห็นกันเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับมันยังต้องปรับปรุงอีกเยอะนะ ขณะที่เรื่องของการจัดการทีมนะครับหรือว่าการปรับเปลี่ยนระบบระหว่างเกมเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับประเด็นที่2ที่เราเอามาตัดเกรดกันนะครับ ซึ่งเรื่องของการจัดการเนี่ยนะฮะครึ่งแรกเราก็จัดแผนแบบนี้อย่างที่ว่ากันไปนะครับในระบบตัวจริงอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละแต่ว่าพอครึ่งหลังเนี่ยเรารู้สึกว่าหรือว่าราฟ รังนิกรู้สึกว่ามันไม่ work แล้วซึ่งทางราฟ รังนิกเนี่ยก็มีการตัดสินใจเอาเอนโทนีลองกาออกนะครับแล้วก็ส่งมาคาร์ฟอร์ดลงมาก่อนในช่วงต้นๆของครึ่งหลังเลยนะครับนาทีที่60กว่านะครับต่อมาทีเนี้ยมันยังไม่ดีขึ้นอีกนะครับทางราฟ รังนิกก็ตัดสินใจเปลี่ยนทั้งเดนสันคาวานี่แล้วก็อองโตนี่มาร์ซิยาวเนี่ยลงมาในนาทีที่82แทนที่ทางเมสันกรีนวูดแล้วก็เฟร็ดนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นว่ามันมีการปรับเปลี่ยนมาในช่วงท้ายๆของครึ่งหลังเนี่ยมาเป็น 4-2-4 หรือว่าอาจจะมองว่าเป็น 4-4-2 ก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วก็มีการปรับบรูโน่ให้ลงมายืนต่ำนะครับนะแล้วก็ใส่ตัวรุกเข้าไปแบบจัดเต็มเพื่อเรียกสกอร์แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราสามารถทำได้ซึ่งการแก้เกมแบบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมีการยืดหยุ่นระหว่างเกมได้ดีนะครับซึ่งระบบการเล่นในช่วงท้ายเนี่ยนะครับมันก็โดนใจแฟนผีเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็มีการเกิดคำถามแหละแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าทำไมไม่จัดรูปแบบแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับซึ่งถ้าเรามาดูกันเนี่ยนะครับรูปแบบการเล่นในช่วงท้ายๆของครึ่งหลังเนี่ยหรือว่าในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยถ้าเกิดมีการจัดตั้งแต่แรกๆเนี่ยนะครับมันเหนื่อยแน่นอนครับเพราะว่าเราใส่ตัวรุกเข้าไปเยอะจนเกินไปนะครับประสิทธิภาพเกมรับเนี่ยอาจจะไม่ดีก็ได้นะฮะแล้วอีกอย่างคือบรูโน่ต้องมายืนต่ำอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นบรูโน่ก็ไม่ใช่กองกลางที่เล่นเกมรับได้ดีอยู่แล้วนะครับนั่นแหละคือสิ่งสำคัญก็คือเกมรุกอ่ะดีแต่ว่าประสิทธิภาพเกมรับล่ะนั่นคือเครื่องหมายคำถามที่ใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งแผนเนี่ยผมมองว่าถ้าจะใช้จริงๆเนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับในเกมถัดไปแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยมีการครองเกมได้เยอะแล้วนะครับแล้วก็เจาะไม่เข้านะครับต้องการทำสกอร์เพิ่มหรือต้องการเจาะแนวรับหรือว่าต้องการที่จะเก็บชัยชนะนะครับนะ ซึ่งผมมองว่าแผนเนี่ยน่าจะเหมาะกับในช่วงที่ท้ายเกมอย่างที่ราฟ รังนิกเคยเปลี่ยนนั่นแหละน่าจะไม่เหมาะในช่วงตั้งแต่ต้นเกมเป็นต้นไปนะครับมันอาจจะเสียสมดุลเรื่องของเกมรับเกมรุกได้นะครับนะก็นี่คือการแก้เกมการจัดการเรื่องของคุณภาพระบบการเล่นต่างๆในระหว่างเกมของทางราฟ รังนิกนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายยืดหยุ่นอย่างไรนะครับในระหว่างเกมกันบ้างซึ่งภาพรวมเนี่ยถ้าตัดเกรดกันออกมาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องที่3ที่เรามาตัดเกรดกันเนี่ยก็คือการเล่นเกมรับแล้วกันนะครับซึ่งเดียโกดาโลแล้วก็อเล็กเตลิสเนี่ยมักจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบมากมายจากแฟนๆจากสื่อเรื่องของการเล่นเกมรับนะครับแต่ว่าในเกมดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าทำได้ไม่เลวนะครับมีการจัดการทั้งจารอดโบเว่นนะครับปาโบฟอร์นาวนะครับที่มีความรวดเร็วนะครับนะแล้วก็มีความแข็งแกร่งด้วยนะ2คนนี้นะครับแต่ว่า ทางแนวรับของแมนยูก็พอที่จะจัดการแนวรุกของเวสต์แฮมได้นะครับถือว่าค่อนข้างไปในทางที่ดีครับ สำหรับเซนเตอร์คู่อย่างเช่นแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยนะครับหลังจากที่มีผลงานย่ำแย่มาก่อนหน้านั้นแต่ว่าพอมาเจอทางแนวรุกของทางเวสต์แฮมในเกมนัดนี้นะครับที่มีความอันตรายมากๆเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็แสดงศักยภาพออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนซึ่งนอกจากนี้ยังมีการจัดการเกี่ยวกับกองหน้าตัวความหวังของทางเวสต์แฮมอย่างมิคาเอลอันโตนิโอได้ด้วยนะครับเก็บเข้ากระเป๋าไปเลยนะครับแล้วก็ทำให้ภาพรวมเนี่ย แนวรุกของทางเวสต์แฮมกองหน้าของทางเวสต์แฮมมีการจบสกอร์ที่น้อยมากๆในเกมนัดนี้นะครับนะจังหวะอาศัยลูกโต้กลับก็ทำได้แบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันด้วยนะครับเพราะว่าแนวรับของแมนยูเนี่ยวิ่งพล่านทุกพื้นที่ที่แนวรุกของผู้เล่นของทางเวสต์แฮมเนี่ยกำลังเล่นเกมรุกอยู่นะครับแถมทั้งลูกกลางอากาศเราก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันด้วยนะครับถือว่าเกมวันนี้ ภาพรวมเนี่ยนะครับแนวรับของแมนยูทำได้ดีนะครับอาจจะตัดเกรดเป็นว่า10เต็ม10ได้เลยอยู่ในฐานที่ดีไปเลยนะครับ นอกจากแนวรับของแมนยูทำได้ดีแล้วนะครับต้องชื่นชมในเรื่องของตำแหน่งอื่นๆที่ไม่ใช่ผู้เล่นแนวรับธรรมชาติอย่างพวกแนวรุกด้วยที่ลงมาช่วยเกมรับอย่างพวกกรีนวูด อิลองกาบรูโน่แม็กเฟรดอย่างเงี้ยนะครับที่มีการคุมพื้นที่หรือว่าด้านข้างที่เป็นอิลองกาเมสันกรีนวูดเนี่ยก็ลงมาช่วยเกมรับได้ดีอีกด้วยนะครับนะก็นี่คือภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของเกมรับที่ทำได้ดีนะในเกมนัดพบกับเวสต์แฮมนะครับถ้าตัดเกรดกันออกมานะครับ สุดท้ายครับก็คือจิตวิญญาณนักสู้ของแมนยูครับแสดงให้เห็นเลยครับว่าเกมมาเนี่ยนะครับคือแมนยูเนี่ยในช่วงท้ายเนี่ยก็ให้คิดได้เลยครับว่าเวลามันยังไม่หมดเนี่ยนะครับมันก็ยังมีลุ้นโดยเสมอนั่นแหละแล้วก็แมนยูพยายามบุกเข้าใส่พยายามที่จะต้องการสกอร์นะครับเพื่อที่จะต้องการ3แต้มเต็มมีแต้มติดมือไปนะครับแล้วก็สุดท้ายมันก็ได้จริงๆนะครับหลังจากที่ยิงเข้าไปเนี่ยเราจะได้เห็น action ของนักเตะของแมนยูทุกๆคนนะครับที่ดีใจเหมือนกับได้แชมป์นะฮะดีใจแบบสุดเหวี่ยงไปเลยนะครับตะโกน ร้องลั่นเลยนะครับว่าโอ้โหแบบสุดยอดอะเป็นการปลดปล่อยไปเลยนะครับเพราะมันเป็นเกมที่อึดอัดด้วยนะเพราะว่าทางเวสต์แฮมเขาก็เล่นดีนะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นก็คือนี่แหละจิตวิญญาณนักสู้จริงๆของผู้เล่นแมนยูที่ควรที่จะมีแบบเนี้ยทุกเกมนะครับถ้าเกมยังไม่จบก็ควรที่จะทำเต็มที่ต่อไปไม่ใช่แบบว่า เกมยังไม่จบเนี่ยเฮ้ยรู้ว่าบุกไม่ได้แล้วบุกไม่เข้าแล้วก็เหยาะแยะไปนะครับหรือโดนนำนะครับก็ไม่คิดที่จะตีเสมอหรือว่าคิดที่จะทำประตูขึ้นแซงอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับแต่วันนี้ถ้าเอาสิ่งนี้ไปใช้ในทุกๆเกมเนี่ยผมว่า work แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกันนะครับนี่คือเก็บตกหลังเกมนะครับที่เรามาตัดเกรดกันเพิ่มเติมนะก็แฟนผีคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องราวของหลังเกมเนี่ยก็ต้องยกประเด็นไปในเรื่องของเมสันกรีนวูดนะที่แฟนผีเนี่ยนะครับก็มีการคอมเมนต์ในสังคมออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะก็อย่างที่ผมบอกไปครับหลังเกมจากคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะว่า เมสันกรีนวูดจากจังหวะเนี้ยนะครับจากจังหวะตามภาพที่ผมให้ดูเนี่ยจังหวะที่เจ้าตัวเนี่ยตัดเข้าในแล้วก็มีทางเลือกอย่างบรูโน่แล้วก็โรนัลโดแต่ว่าเจ้าตัวไม่เลือกจ่ายเลือกยิงเองนะครับซึ่งถ้าถามว่ายิงเองได้ไหมผมว่ายิงได้ครับเพราะว่าอยู่ในเหลี่ยมอยู่ในกรอบอยู่แล้วนะครับระยะมันได้แล้วก็เหลี่ยมที่ถนัดของเมสันกรีนวูดด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดยิงเองแล้วคุณก็ต้องทำให้ได้ดีกว่านี้นะครับอย่างที่ผมบอกทุกครั้งนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วพอมันยิงไม่ได้มันก็ต้องเกิดการตั้งคำถามครับว่าทำไมไม่จ่ายให้กับรุ่นพี่ที่รออยู่2คนนั้นที่มีโอกาสเปิดกว้างเช่นเดียวกันด้วย นั่นแหละครับมันเป็นการสะท้อนเรื่องของทัศนคติที่แฟนผีมีการพูดถึงนะครับแล้วก็การตัดสินใจที่ยังไม่ดีของเมสันกรีนวูดที่นัดหลังๆเนี่ยเริ่มที่จะเห็นแบบบ่อยครั้งแล้วนะครับในการแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้น เมสันกรีนวูดตอนนี้มีการเรียกร้องว่าควรที่จะปรับทัศนคติเรื่องของการเล่นโดยด่วนนะครับก็นี่คือกระแสที่มีการเล่นกันออกมานะครับ ส่วนเรื่องราวของเดนิสซากาเรียปิดท้ายกันนะครับก็เป็นสถานการณ์เกี่ยวกับการซื้อมิดฟิลด์รายนี้นั่นแหละนะมาฝากกันนะครับซึ่งเดนิสซากาเรียเนี่ยมีข่าวหนักๆกับทาง Liverpool แล้วก็ Manchester United เรานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมีรายงานกันออกมาจาก Liverpool เอ็กโคนะว่ากันว่าทาง Liverpool เนี่ยไม่ได้สนใจเดนิสซากาเรียแล้วนะครับนะแล้วก็อาจจะเป็นเป้าหมาย นักเตะรายอื่นมากกว่าหรืออาจจะไม่ใช่ในช่วงมกราคมนี้นะครับนะซึ่งทำให้ตอนนี้แมนยูเป็นตัวเต็งทีมเดียวละที่มีโอกาสคว้าตัวเดนิสซากาเรียในช่วงมกราคมหรือว่าในช่วงตลาดรอบหน้าก็ได้นะครับ ซึ่งไม่รู้นะว่า Liverpool จะคิดอย่างไรอาจจะรอเซ็นแบบฟรีๆก็ได้ในช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะครับเพราะว่าสัญญาใกล้ที่หมด ส่วนทางฝั่งของแมนยูที่ตอนนี้เป็นตัวเต็งในช่วงเดือนนี้เพียงแค่ทีมเดียวเนี่ยนะฮะก็รายงานจากโรมาโน่นะครับบอกว่าการแข่งขันของเดนิสซากาเรียเนี่ยยังเปิดกว้างครับแล้วก็จริงๆแล้วแมนยูก็ให้ความสนใจด้วยแล้วก็ยังมีอีกหลายทีมที่ให้ความสนใจตามระเบียบนั่นแหละเพราะว่านักเตะฝีเท้าดีมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลายๆทีมให้ความสนใจนะครับ แต่ Manchester United เนี่ยยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเดนิสซากาเรียอย่างเป็นทางการเลยนะครับตัวเลือกดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ลาฟรังนิกเนี่ยชื่นชอบนะ แล้วก็สนใจด้วยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยข้อเสนออย่างเป็นทางการยังไม่ได้มีการยื่นให้กับต้นสังกัดของนักเตะเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการคว้าตัวเนี่ย ยังไม่ confirm แบบ 100% มีแต่ทีมให้ความสนใจเฉยๆมีแต่ข่าวนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันดูต่อไปนะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ